เลขเด็ดปฏิทินจีน เข้าต่อเนื่อง ตามต่อได้เลยงวด สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวยฉลองสงกรานต์
That little mouse, 'cause I'm an albatross.
สวัสดีครับเพื่อนๆพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเลขเด็ดปฏิทินจีนงวด สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เข้าต่อเนื่องตามต่อได้เลยครับฉลองรวยสงกรานต์ครับ หลังจากงวดวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ศูนย์ห้า เข้าตรงๆนะครับสำหรับเลขเด็ดปฏิทินจีนไปดูรายละเอียดกันเลยครับ นี่แหละครับสำหรับชุดตัวเลขนะครับของวันที่หนึ่งนะครับนี่แหละครับจะเห็นนะครับ ศูนย์ห้า เข้าตรงๆนะครับนี่แหละครับขยายกันให้ดูชัดๆสำหรับเลขเด็ดปฏิทินจีนนะครับ ศูนย์ห้า เข้าตรงไม่ต้องกลับนะครับ สำหรับคอหวยห้ามพลาดนะครับเลขเด็ดปฏิทินจีนตามต่อเนื่องนะครับงวด สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะประกอบไปด้วยตัวเลขชุดใดกันบ้าง สมชายสุขมากชาแนลนำรายละเอียดมาให้ชมกันเลยครับนี่แหละครับขยายกันชัดๆนะครับประกอบด้วยชุดตัวเลข สี่ ตัวนะครับ ห้า สอง เก้า เจ็ด นะครับ ชุดตัวเลขก็จะมี สอง ห้า ห้า สอง ห้า เก้า เก้า ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด ห้า นะครับ สอง เก้า เก้า สอง สอง เจ็ด เจ็ด สอง เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า ครับ นี่แหละครับสำหรับชุดตัวเลข สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับชุดตัวเลขมหาเฮง สี่ ตัวนี้นะครับรวยฉลองสงกรานต์กันครับ เลขเด็ดปฏิทินจีนรวยต่อเนื่องนะครับเข้ามาตลอดนะครับติดตามได้เลย สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะครับสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีเงินมีทองใช้สุขภาพแข็งแรงนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจขอบคุณมากครับติดตามชมคลิปหน้า